ครับผมวันนี้เรามาด้วยอาการของ สิบสาม นิ้วปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้ก็คืออาการบลูทูธ ไม่ขึ้นนะครับ น่าจะแจ้งว่า no hardware ก็จะมีปัญหาที่แน่ Bluetooth Wireless นะครับ แล้วก็จะใช้ในส่วนของชุด Drop Off เฮ้ย AirDrop ใช้ AirDrop ไม่ได้นะครับ Wi-Fi จะ Connect สัญญาณได้น้อยหรือหลุดปัญหาของพวกนี้ก็คือมาจากการ์ด Wi-Fi แล้วก็บลูทูธมองไม่เห็นเลย ปิดเครื่องเปิดใหม่บางทีอาการก็อาจจะขึ้นมาให้ Connect ได้นะครับ แต่หลุด Connect ได้แต่หลุด Wi-Fi ก็เห็น ชั้นน้อย Area น้อยมากนะครับ Area น้อยมากเลย ก็จะ Connect ไม่ได้บางที Connect เสร็จใช้ไปแล้วจะมีปัญหาเรื่องหลุดในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง นะครับสำหรับ MacBook สิบสาม นิ้ว Retina ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมไม่มีในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ ไม่โชว์ นะครับ มาแล้วอีกอาการหนึ่งลูกค้าแจ้งมานะครับ มีปัญหาในส่วนของจอนะครับ ตอนปิดจอแล้วจอไม่สนิทเคยเปลี่ยนจอมาแล้วนะครับ นี่ไม่สนิทนะครับ จอไม่สนิท ปิดไม่ได้ เด้ง เดี๋ยวเรามาแก้ไขให้ด้วยในส่วนของตัวนี้นะครับ เด้งตลอดนะครับ แกะดูกันหน่อยว่าด้านในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับ คุณเก่งนะครับ ขอบคุณคุณเก่งด้วยก่อนหน้านี้ คุณเก่งก็ได้นำ MacBook Pro Retina นะครับ สิบสาม นิ้วปี สองพันสิบห้า มาซ่อมเมนบอร์ดในกรณีโดนน้ำนะครับของคุณเก่ง แล้วก็ในส่วนของเครื่องช้า เป็น สิบสาม นิ้วปี สองพันสิบห้า สามารถอัพแรมได้นะครับ จากเพิ่มแรมเป็นแปดจิกเป็น สิบหก เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลำโพงคู่หนึ่งแล้วก็ในส่วนของซ่อมเมนบอร์ดไปนะครับ ขอขอบพระคุณไว้ด้วยนะครับ คุณเก่ง คุณเก่งก็เลยได้นำเครื่องมาอีกสองตัวนะครับ ในส่วนของ Retina กับ MacBook Air นะครับ โดนน้ำกับมีปัญหาเรื่องบลูทูธ นี่นั่นเอง นะ ตัวใหม่อยู่นี่ อืมเครื่องเคยไปเปลี่ยนจอมานะครับตอนนี้ เคยเปลี่ยนจอมา เอ้า คืออะไร ทำไมน็อตมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราดูหา ต้นตอก่อนนะครับว่าน็อตตรงไหนหายไปนะครับส่องตามมาดูหน่อย น็อตในส่วนของพัดลมครบนะครับนี่ครบ Wi-Fi ครบนะครับตัวยึดครบบานพับครบ บอร์ดครบ ปลดแบตก่อนแล้วกัน โอ้โหเจอเลยนี่นี่ น็อตในส่วนของยึด cover แบตนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดแบตเตอรี่นะครับ เจอแล้วครับ น็อตอะไรหลุดหายไปก็คือในส่วนของน่ ยึด น็อตยึดแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ดันมาอยู่ที่นี่ นะครับ เป็นไปได้นะครับอาจจะขันไม่สนิทหรือหลุดด้วยตัวเอง ก็เลยมาขัดอยู่ที่เมนบอร์ดซึ่งอันตรายมากอาจจะทำให้เมนบอร์ดช็อตได้นะครับเป็นน็อตยึดในส่วนของแบตเตอรี่เดี๋ยวเราก็ เอากลับไปใส่ที่เดิมให้นะครับเรามาเปลี่ยนบลูทูธ test กันซะหน่อยมา อืม อ๋อ ตัวเก่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปลี่ยนใหม่แล้วจะใช้ได้ไหม ครับผมมาหลังจากที่เราได้เปลี่ยนการ์ด Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับบลูทูธ นะครับสองอย่างเขาจะอยู่ในตัวเดียวกันก็คือมีทั้งบลูทูธแล้วก็ Wi-Fi นะครับผมจะใช้ไม่ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือเสียในส่วนของการ์ด Wi-Fi เป็นไปได้นะครับหนึ่งนะครับสอง เมนบอร์ด ที่จะเป็นไปได้ choice ต่อมานะครับแล้วก็ในส่วนของ I O board นะครับ ที่คุม พอร์ตการ์ดชุด Wi-Fi ด้วยเคเบิล มีส่วนมีส่วนหมดเลยนะครับผม และเช็คในส่วนของพวกนี้ให้ลูกค้าหมดเรียบร้อยแล้วแต่เสียในส่วนของการ์ด Wi-Fi นั่นเองนะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวใหม่ให้เรียบร้อยใช้งานได้แบบนี้อ่า นะครับ ก็จะมีทั้ง บลูทูธแล้วก็ Wi-Fi เรียบร้อยหมดแล้ว นี่ นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ อาการพวกนี้รอรับได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องทิ้งเครื่องไว้ แต่เช็คอาการนั้นๆก็ขึ้นอยู่กับว่าอาการเป็นอะไรนะครับเพิ่มเติมก็สามารถเช็คได้แต่อาการที่ fix ไว้แล้วว่าชิ้นนี้เสียชิ้นนี้เสีย Wi-Fi เสียแบตเสียจอเสียจอแตกคีย์บอร์ดเสีย trackpad เสียเราสามารถเปลี่ยนรอรับได้เลยนะครับนอกจากวงจรเท่านั้นในส่วนของ logic board เราใช้เวลาซ่อมขึ้นอยู่กับอาการเหมือนกัน บางอาการก็สามารถเสร็จภายในวันเดียวนะครับซ่อมเมนบอร์ดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าอาการของเขาเสียเยอะเสียน้อยนั่นเองนะครับในส่วนของชุดเมนบอร์ดของลูกค้าปกติมีปัญหาแค่ที่การ์ดอย่างเดียวนะครับ ก็ฝากคลิป วิดีโอเราไว้ด้วยนะครับ มีคลิปอาการอะไรใหม่ๆ เราก็จะทำมาให้ชมกันนะครับผมก็ฝาก channel เราไว้ด้วย BBmac Service นะครับ เว็บไซต์ บี บี แม็ก เซอร์วิส ดอท คอม นะครับผมหรือติดต่อช่องทาง Facebook slash บี บี แม็ก Service หรือ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ บี บี แม็ก Service เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมสาขาเรามี สอง สาขานะครับ สาขารังสิตกับสาขาราม ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ มีปัญหาด้านไหนอาการเป็นอะไรนะครับ ปรึกษาเจ้าหน้าที่แอดมินเข้ามาได้เลยนะครับผมขอบคุณนะครับที่ชมคลิปวิดีโอเรา สวัสดีครับ